นี่ บ่ทันได้ย่างอยู่ ได้หรอกำหนึ่ง <laughs> ครับ นี่ พอดีมือ
พอดีมือ
สิวาง 10 อันนี่แหละครับ
น่ะ ซ้ำนี่ล่ะ
อ๋อ สิวาง 10 ฮอด 15 กำ เออ 15 ต้น
จ้ะ
แล้วแต่อันต้นน้อยต้นใหญ่นะครับ
จ้ะ
เอาดมถือไหม นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ ผักปัง
ผักปัง
จังสี่ขายจักบาทแม่
10 บาท
กำนี่บ่ 10 บาทอ๋อ
จ้ะ
จังเพิ่นเอาไปขายนำตลาดเพิ่นขายจังใด
เพิ่นขายจังไดบ่รู้จัก เขาก็ถามเลย
อ๋อ ครับ เอาในช่วงที่เฮาปลูกเนี่ยเฮาบำรุงอิหยังบ่แม่
บำรุง คันเฮามีฝุ่นเฮาก็เอาฝุ่นมาโรย
ครับ
ฝุ่นมาโรย โรย โรย เฮายามเวลาเฮาหว่านแหม คันเฮามีปุ๋ย ปุ๋ยฮองพื้น เฮาก็เอาปุ๋ยฮองพื้นมาหว่านซะก่อน
อันพวกปุ๋ยอัน
พวกปุ๋ยฮองรองพื้น
ครับ ปุ๋ยธรรมดาบ้านเฮานี่แหละติ
ปุ๋ยธรรมดาบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ มีพวกปุ๋ยสูตรจังซี่มีบ่
มี
ได้ใส่บ่ครับ
ได้ใส่ สูตรยูเรียเฮานี่ล่ะเนาะ
อ๋อ ปุ๋ยยูเรียนะครับ เอามาใส่ใส่หลายปานใดครับแม่
ปุ๋ยยูเรีย
จังข้องหนึ่ง
เฮาก็ใส่ เฮาก็หว่าน หว่าน หว่านไป คือเฮาหว่านในมันนี่ล่ะ
ครับ
หว่าน หว่าน หว่านไปนำร่อง นำนี่ล่ะ นี่ หว่านไปนำอันนี้